อาหารที่โอ
ก่อน
อาหารริมรสที่โอซา
รอบที่สองของวันนี้
มามามาจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่เอาอีกแล้ว สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เออ
คุณกุ้ง
จานนี้
ภัตตาคาร
ภัตตาคารเอาเท่าไหร่เอา
บ่ธรรมดาราคา
ถ้าอยู่ภัตตาคารจะเท่าไหร่
มูลค่าก็400-500ได้อยุ่นี่
บ่ได้แล้ว
อยากพูดถึง
กุ้งด้วยไก่ยอด้วย
แต่จานละ 140 160นี่มันจะเป็นจานแบบ
แครอท
สัดส่วนเอาสมมุติว่าประมาณ
อืม
แต่ว่าเขาเฮ็ดมาให้เฮากินก็บ่ปานใดเด้
ห้าหกเท่านี่
มา
เขาเฮ็ดมาให้เฮากินก็บ่ปานใด
อ๋อครับ
อันนี้ซิมเบิ่งนี่ฝีมือของคุณนายแม่นี่
ผมสิบอกให้นะ ส่ำนี้นะ จะออกกินผู้เดียวเบิดพอดีได้นี่
<laughs> แม่นอยู่เนาะ
ว้ายอย่าว่า
อีหลีแม่จริง
แม่นแม่นแม่นเอ้า
อย่าว่าเถอะ
โทรหาโทร
ๆเรื่องจริงครับ
อุ้ยอย่าว่าเถอะ
หาโทรหา โอ้อย่าว่าเถอะ
กินเบิดครับ
คุณสะแตก
มันกินเบิดอีหลีครับ
สะแตกก็สะแตก
ลุงตู่กับลุงตู่เถอะ เนี่ย อีหลี
แม่นแม่น
เอาเรื่องจริง
โอ
เออ้
ยคันแม่นเบิดนี่บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นคน
แม่หยัง
โอ้ยคุณจะแตก
<laughs> บ่แม่นคนแม่นหยังล่ะครับ
เดี๋ยวมื้อใดมีโอกาสพาเพิ่นไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อเบิดสองถ้วยผู้ลางคนถ้าได้เบิดครึ่งถ้วยอยู่เอา
กะ สองถ้วยเซาซื่อๆบ่
บ่เซาครับผู้อีกผู้หนึ่งเขาก็เบิดครึ่งถ้วย
ตะกี้นางลอยเนาะลอยแบบแดนเซอร์เฮานี่แหม
ครับ
ลอยพยาบาลนี่แหม กินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยนี่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนี่คือเศร้าซื่อๆไหมคันสิสั่งอีกถ้วยที่สามอยากอาย
อืม
กินหลายคือแบบว่ากินแล้วก็แซ่บกินแล้วก็แซ่บจังซี่แหม
เมนู
บ่ธรรมดา พูดแล้วพูดแล้ว
เตรียมพร้อม
คือหาเมนูว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะเอาไปเอามาก็เลยมีข้าวเจ้าข้าวสวยนี่เฮาหุงหลาย ก็เลยคิดพ้อว่าเออผัดข้าวกุ้งดีกว่า
ผัดข้าวกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
โอ้ข้าวผัดกุ้งมันผัดข้าวกุ้ง
บ่ติ ข้าวผัดกุ้ง
เว้าถูกอยู่เนาะเออผัดข้าวกุ้ง
ผัดข้าวกุ้ง
ผัดข้าวกุ้ง
โอ้ยเว้าโตดเนาะคุณแม่
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งอ๋อ
ว่าโอ้หน้าตาแหม
แต่ว่าบ่มีแต่หมึกเท่านั้นล่ะแม่บ่ค่อยมักหมึก
อืม ไม่กิน
หมึกอะ
ใส่แต่ไก่ยอ
ปลาหมึกอะ
ไก่บ่
ไก่ยกไก่ยอนี่ล่ะ
มันบ่เข้ากันดอก
มันคอเลสอะไรนะคอเลสเตอรอลสูงแต่ถ้ากินดิบเนี่ยที่ถ้ากินดิบมันจะเป็นวิตามิน
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่
อีหลี
แต่ว่าลางเที่ยกับแม่ก็ซื้อมาลวกอยู่นี่ลวกลวกแล้วก็กิน
ปลาหมึก ครับ พอเมิม
กินแก้ว
บ่เดี๋ยวนี้คือเฮ็ดนี่เฮ็ดไว้ท่าสู่กินหรือเฮ็ดไว้ท่าเบิ่ง
เฮ็ดไว้ถ้าสู่กิน
คือเฮ็ดไว้ท่าถ่ายคลิปตัวนี้
กินก็ได้คลิปก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้เบิด
โอ้
เฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายไปแล้วโพสต์ไปแล้วนี่
โอ
อ๋
โพสต์ไปแล้ว
้
อ
ไผอยากก็มากินบัดนี้
เอาลูกมือคุณแม่เด้
ลูกมือใส่
นายกอะไปใส่
นายกนายอนี่บ่
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งทางพี่เอาคุณแม่ขออนุญาต
นายกนายอก็อยู่หั่นล่ะเดี๋ยวก็มา
ได้ล่ะ ไปทางใดล่ะ
ไปไหนอ่ะท่านนายกอ่ะนายกอ่ะไปไหน
โอ้ หมอยซุ่ม
เออ
โอ้ยอุตส่าห์ว่าสิบ่กินข้าวแลงง่าย
คาลีทางใดล่ะ
ไหวว่ากินแหละ เตรียมพร้อมเลย
พอดี
ปาด
มาเอาของในบ้าน
ผู้ละถ้วยสองถ้วยก็ว่าไปตัว
มาเอาของในหมู่บ้านคุณแม่ก็เลยโทรหาว่ามาเบิ่งอันนี้อีก มื้อเช้าก็ตั๋วมาเที่ยหนึ่งแล้ว ว่าสิแม่นว่าสิมาปั่นบึงให้
อันนี้แม่นนั่น อำนาจน้ำวงฝาดอกเพิ่น
โอ้แม่ง
ไปพ่อเป็ดตายอยู่กลางทางเพิ่นเลยเอามาให้แม่ว่าซั่น
เป็ดตายอยู่ข้างทาง
เป็ดตาย
ป้าดยี่ห้อเป็ดตายอยู่ข้างทาง
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งได้เด้อครับ
นี่เป็ดตายพะนะ
โอ
เพิ่น้ว่า
เพิ่นว่านะ
กินไปนี่
บ่
บ่ทันได้แกะเด้น่ะ
โอ้แต่ว่าแบน
บ่ทันได้แก่แหม
คันว่าแบนคือเป็น M M กับ K
อืม
โอ้
อ๋อมงคลสตูดิโอ MK
โอ้ยสุกี้นะ
เออ อยากก็กินไปอยากหยังก็กินไป มื้อรุ่น มื้อรุ่นก็จังหาใหม่เมนู
คันสมมุติว่ากินบ่เบิดนี่ ห่อได้บ่ครับเมนูนี่
กินบ่เบิดนี่ห่อเอาห่อได้อยู่
ให้ห่ออยู่แม่นบ่
เออเพราะว่าฮอดมื้ออื่น
มื้อเช้าก็ห่อไปแล้วเด้ให้ไปแล้ว
เข้าทางอยู่เข้าทางอยู่ครับ
เออมื้ออื่นมันก็สิเป็นแนวใหม่นั่นน่ะ
ครับ มื้อเช้าก็ให้ไปแล้ว
เออ
ทีมงานน่ะ
เอ้า บอกนายกแม่เตรียม
เอิ้นมา
อยู่ไสบุญ
ถุงแม่เตรียมถุง
เอิ้นมา
ไปทางใดบุญ
<laughs> สิซิมแล้วก็สิห่อเพราะมีนัดมื้อนี้
เออ
มื้อนี้มีนัดเด้
เออ
อยากกินนำอยู่แต่ว่ามีนัด
เอาเรียกมา
นายก
อยู่สำนักงาน
ใช่ล่ะ
เพราะว่า
มาดีตัว
มื้ออื่นเช้าสิไปนำเพิ่นบ่
เอ้า
ไปไสครับ
ฮะ
พญสมบัติ
อืม นายก มาแล้วมาแล้วอยู่หั่น
โอ้มื้ออื่นบ่
เออ เขาเจ้าก็สิไปพุ่น
ครับครับครับ
เอ้า โอเคเลยตัวนี้เริ่มโล่งเลยตัวนี้
เริ่มแปลนแล้ว
เริ่มแปลนแล้วตัวนี้ แสดงว่าใกล้สิแล้วแล้ว
เราใส่สิ่งรางเหรอเด้
อืมเดี๋ยวเอาผ่านไปออกได้แล้วบัดนี้
เราใส่สิ่งรางแล้วเหลือมันก็สิเหลือสิ่งบนแล้วก็สิใส่แนวดูดควัน
โอ้ปองควัน
อ๋อข้างบน
<laughs> บ้านปองควัน
เออ
โอ้
เอามาแล้วได้ยินเสียงเกือบนั่นโอ้
นั่นดิ เอ้า
ครับผม
อย่าบอกนะว่า
ไปไสมาล่ะ
ค่าลงคลิปดิตรงนี้ถือสองเครื่องผู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้กี่คลิปแล้วเนี่ย
เดียวเลยเอา
ว้า
ได้กี่คลิปแล้ว
ลุงตู่ไม่ได้สักคลิปเลยครับถ่ายคุณแม่อย่างเดียวครับประมาณ
กี่คลิปแล้ว
110คลิปแล้วนะครับ
10 คลิปแล้ว
คุณแม่ว่าจะแข่งกับกันชัยโอ้แข่งไม่ได้แล้วเราไม่มีคอนเทนต์เยอะ
ว้า
เอาเมื่อ 10คลิปของพ่อก็ได้แม่เนาะ
อัน
10คลิปนี่ถ่ายอยู่ไสเอา10คลิป
เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่
นี่แหละครับนี่ อากาศตอนเที่ยงตอนแรกนี่แหละครับ
โอ
โอ้
้
คอรอแคแลกะไทยไปตัว
เอ้าเมื่อใดเราว่างเมื่อใดว่าง
โอ้ ได้การได้การ
เมื่อใดว่างบ่
ก็บ้างเกือบทุกมื้อแล้วครับ
ไม่คุณนายแม่ไว้ช่วยไปกินปลาอยู่ได้
กินปลาใช่ครับ
คณะซะก่อนคุณนายแม่
โอ้
อืม
ทางตะเวนออก
จัก100 กิโลล่ะ
อยู่หน้าสำนักงานเพชรลำเพลินเห็นไหม
เอา
เอ้า
หม้องใดเขาจะปล่อยปลาที่อยู่หั่น
เขาปล่อยปลาติ
โอ้ยเจ้าของมัน
อาจจะปล่อยไว้
คือเห็นแต่โลงแก้วกับเสาโทรศัพท์อยู่หั่น
หึ เออ
เยื่องมาอีกเยื่องมาอีกเล็กน้อย คณะอ่อนตา
อยู่หั่น
บ้าน
อย่างคณะอ่อนตาลำเพลิน
โอ้อ่อนตาหน้าลำเพิ่นน่ะ
แมนครับ
เอา
อ๋อ เว้ย
อยู่ตรงข้ามบ้านเพิ่น
ตรงข้ามบ้านผมตัวนั้นน่ะ
อยู่หน้าบ้านเราแฮะ
ก็ยังว่าอยู่เลย
ผมข้ามทางมาก็ฮอดตัว
บ้านนี้ก็ได้แม่ว่าบ่มีคนไปบ้านแหบ้าน
เอา
เอ้าบ่ยากเดะล่ะ
แต่คิดฮอดสองเสี่ยวสายจ๊วดเลย
<laughs>
เห็นโซ่ฝีมืออยู่เมื่อกี้นี่
โอ
ฮ้ยก็พอห้มานอยู่เดะล่ะ
แหม
<laughs>
เออแม่นตัวล่ะ
ครับ
โอ้อยู่ตรงนั้นบ่
อ๋อ
นางเอกค่าตัว10 บาทว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อใดว่างไปกินปลาหน้าเอี้ยเถอะพะนะ
อืม
โอ
อืม้
นางเอกค่าตัว10 บาทว่าเจ้าว่าแม่บ่
เออเพิ่นส่วน
มื้อฮื้อมื้อฮื้อ
มื้อใดว่างไปกินปลาหน้าเอี้ย
นะ
มื้อฮื้อ
เถอะว่าซั่น
กระทามือนายพราน
โอ้
เพิ่นเป็นรุ่นพี่เนาะ
ก็ต้องถามนายพรานเลย้
โอ ไปสั่นไป
มื้อฮื้อได้อยู่ดอก
อืม
เดี๋ยวเอามือฮื้อพอดีวันศุกร์
มื้อฮื้อมื้อฮื้อแม่น
เอาผู้ตึก
วัน
วันศุกร์
ไปนำ
พฤหัส
เอาผู้ตึก
บรรยากาศ
มื้ออื่นวันพุธ
ไปนำ
อืม
แม่นอยู่บ่
มื้อฮื้อก็สิ
วันพรุ่งนี้วันพุธพรุ่งนี้
ได้
เอาเป็นวันศุกร์บ่ไม่
วันศุกร์
วันพฤหัสมีนัด
อืม
วันศุกร์
ไง
วันศุกร์เออ
คุณแม่ได้ว่าวันศุกร์พอวัน
มื้ออื่นก็มีนัด แม่ว่างบ่ล่ะบัดนี้
พร้อมตลอดคุณนายแม่พร้อมตลอด
สองมื้อนี่ก็
ว่างอยู่
ครับ
แต่ละมื้อแต่
วันศุกร์พอดี
ช่วงนี้เพราะว่าบ่ได้ออกไปโดม
ละมื้อนี่
ช่วงนี้พักไปก่อนมันฝนตกจากมื้อนั้นมาก็เลย
ฝนตก เอา
อืม
ขี้คร้านล่ะ
ว่างๆว่าง
เพราะว่าเขาจะ
อืม
ๆ
เด็กน้อยเขาจะเข้ามาวงหนึ่งเขาจะเข้ามาวันที่ 25 มื้อฮือ
โอ้สลับซ้อมบ่
25มื้อฮื้อ
โอ้
มื้อฮื้อก็วันศุกร์ ก็วันศุกร์
25 วันพฤหัสบ่ มื้อนี้23ไหม
อืม เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหาคอนเทนต์
มื้อ24
แต่ละมื้อแต่ละมื้อคิดหาคอนเทนต์ว่าจะไปซ้ายจะไปไส
อืม
<laughs> ว่าไปเก็บเห็ดตัว
นะคืออยู่ในเรามีมองเก็บมันละก็ได้แม่
ไปเก็บเห็ดจังได๋มื้อนี้ข่อยก็เหมาเป็นพันแล้ว
เอาเก็บเห็ด
<laughs> เก็บ
เห็ดละโงกกับเห็ด
โอ้
ตะไคร้ข่อยเหมาเป็นพันแล้วแหม
ปาจัง
เก็บอยู่นี่ก็ได้ว่าติว่าติกิ้งว่าติได้เลยเห็ด
เอา
ผู้ใดเอามาขายให้ข่อยก็เหมาหมดแหละ
โอ้ เอาบัดนี้สิได้กินไปครับนี่นั่งเฝ้าซื่อคุณแม่กินไป
เอาก็กินตัวกินตัว
แม่กินไป
เอานายกตักตัว
บ่
โอ้
เอาไป
แสดงว่าทาลูกไส้ตัวนี้
เอาถ้วยเออก็เอาถ้วย
ทานลูกไส้เนี่ย
เอาตักตัวเอา
เอาถ้วยเอาถ้วยเล็กมา
เอาถ้วยเล็กตักแบ่ง
ไม่ตักใส่จานเลยคนนั้นเนี่ย
ตักใส่ถ้วย
ห่วย
ใส่ถ้วยน้อยไหม
หลอกๆ
เอา
ข่อยบ่
เอา
นายก
กินหลายดอก
ตักใส่ถ้วยเล็กเลยบ่
เดี๋ยว
หึ
ลืมตัวละ
เรื่องอย่างเยอะเนาะ
ว่า
เอามื้อเช้ามานั่งกินข้าวอยู่นี่เด้
นี่แหละตรงนี้แหละ
แม่นอยู่
กำลังสิถามอยู่เรื่อง
เรื่องอย่างอีก
ผลไม้
เอา
ผลไม้
ผลไม้
อ๋อ
นี่บอก
แม่นครับโอ้
นี่
ไม่อันนี้กินแล้วนะครับก็ได้แม่กิน
ย จังว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นั่นแหละ
แล้วนี่
อันนี้มันไม่ใช่ของฉัน
ที่ว่างไว้ให้นั่นล่ะอีหยังนั่น
ที่คุณแม่ แดง เหมา
ที่แม่แดงเราซื้อ
โอ้ที่มาไว้แขกหลอดซะบ่
ครับ
ครับ
ไม่พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาเยอะเพราะว่า
จงไว้ให้อยู่จงไว้ให้อยู่
อันนั้นบ่
อืม
ครับผม
โอ้เอามา
เอา
พอดีเลยพอดีเลย
จังซี่นะครับ ไอเอาไว้จังซี่เนี่ยมีคนมาขวามซื้อหลายคนเลยครับนี่หวยใครแม่นขายทำไมมันแม่นเมิดโลไป
เอาคือบ่
เฮ็ดจังไดคือบ่โทรบอก
ให้ คือบ่โทรบอกให้แขกลงนี่ไว้สัก
บ่ เออ
แม่นบ่ล่ะลงไว้นี้ก็ขายได้
แขกเราก็โทรไปกับรับโทรศัพท์บัด
นี่พ่อค้าคนกลางข้างหลังสิ
เขามา ได้ยินข่าวว่าแขกหลอดขายแบบโอ้ยมาอุดหนุนแน่ครับดอก
นั่นแหละก็ลงไว้นี่ ก็พอได้อยู่เดะ
ไม่รู้ว่าจังไง
เอา จังซั่นก็เอาไว้หั่นเดี๋ยวขอบคุณแม่แดง
อืม
เอาให้เบิดเลยบ่
โอ้ แม่แดง
หมายถึงว่าเอาไว้จักหน่อยบ่
จ้ะเอาเลย
ห้า ก็แบ่งไว้สัก
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับเอาทีมงาน
อันนั้นสิเอาไว้ทีมงาน
ทีมงานเลยครับ
ก็ไปแจก
โอเคขอบคุณแม่แดง
ก็เอาพุ่นละครึ่งโลพุ่นละโลไว้กินนั่นแหละไผมักกิน
เอา
นั่นแหละ
ตักหลาย
เอาหลายไปบ่ครับ
อุตส่าห์ว่าสิห่อเด้
ง่ายห่อได้ครับเหลือหลายบ่หมดหรอกครับนี่
นี่ พี่น้อง
เบิ่งนี่อันนี้ซ้ำที่ใส่จานนี่เอาประเมินเลยเอาสมมุติอยู่ร้านค้าพี่น้องครับ
50 บาทครับ
ใส่ถ้วยหมดแล้ว50 บาทติ
อ้วนน่ะ เต็มเลย
50 บาทเลยครับ
บ่เด้ กุ้งนำเด้ลุง
มา มาเด้อกิน
ลืมดูว่ามีกุ้ง
พี่น้องครับมาเด้อกิน
ครับพี่ทุน
ครับผม
ชวด
ข้าวผัด เอาจวดๆเอาซิมก่อน
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม โอ้น้ำจิ้มคือไก่เฮ็ดอะไรพี่ทุนสิเติมน้ำจิ้มเนาะบัดนี้